ธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อเงินกู้ให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อยทั่วประเทศ ได้วงเงินสูงสุดถึง 100,000 บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำ ไม่ต้องใช้หลักประกัน มีเวลาผ่อนคืนถึง 8 ปี ธนาคารออมสินให้สินเชื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อยสำหรับพ่อค้าแม่ค้า แท็กซี่สามล้อไรเดอร์ พี่วิน ค้าขายหรือค้าขายออนไลน์นะครับ กู้ได้ขอเพียงเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระและเป็นอาชีพสุจริตนะครับ โดยได้วงเงินกู้สูงสุดถึงคนละ 100,000 บาท ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน มีเวลาผ่อนนานถึง 8 ปีนะครับ ดอกเบี้ยคงที่ 1% ต่อเดือน ผู้ที่สนใจสามารถยื่นกู้ได้ที่ธนาคารออมสินหรือเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้ครับ